LDA หล่อเท่ไมล์หนึ่งหมื่นคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม หล่อๆ ราคาเงินสด ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนตลอดสัญญาที่ แปดพันเก้าร้อย เริ่มต้นฟรีดาวน์ อ่ะหน้าห้องเครื่องเดิมๆน็อตเดิมโรงงานแผ่นเพจอยู่ครบเบรก เอ บี เอส นะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบทุกอย่างเลย รถไม่ได้แต่งท่อแต่งซิ่งมานะคะ ตาไฟใสๆเป็นไฟโปรเจคเตอร์ มาพร้อมกับแม็กอัลลอยติดรถหนึ่งชุดนะคะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวให้ คันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เท่านั้น ไมล์แท้แน่นอนไม่มีก่อพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอ เชื่อมบลูทูธได้เบาะสวยๆ กุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าให้มาแบบว่า สะดวกสบายต่อการใช้งานมากด้านหลังนะคะ ก็จะมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ให้อีกนะเบาะผ้ารอบคันนะคะ สีดำดูแลรักษาง่าย ตัวรถเดิมบอดี้เดิม ด้านหลังมีกล้องถอยให้ กันชนท้ายมี แต่ว่าไม่ได้ใส่ liner มานะคะวัยรุ่นไม่ชอบ อ่า ใครที่กำลังเลงหานะคะ D-Max มือสองไมล์น้อยสภาพดี คันนี้ตอบโจทย์เลย ใครสนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า